จังหวัดน่านประกอบพิธีถวายพวงมาลาเนื่องในวันปิยมหาราชประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม เวลา เก้านาฬิกา ที่ลานพระรูปรัชกาลที่ห้า หน้าศาลากลาง ตำบลไชยสถาน อำเภอเมืองน่าน จังหวัดน่าน นายวิบูลย์ แววบัณฑิต รองผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน เป็นประธานในพิธีบวงสรวง และวางพวงมาลาถวายราชสักการะ พระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ์ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระปิยมหาราช เพื่อเป็นการแสดงความกตัญญูกตเวที เนื่องในวโรกาส วันคล้ายวันเสด็จสวรรคต โดยมีเหล่าหัวหน้าส่วนราชการเหล่ากาชาดจังหวัดน่าน ชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดน่าน ข้าราชการร่วมประกอบพิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะ เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระราชสมภพเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบหก และเสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ในขณะพระชนมายุเพียง สิบห้า พรรษา นับว่าพระองค์ต้องทรงรับภาระบริหารราชการแผ่นดินตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ พระองค์ทรงตรากตรำพระวรกายบำเพ็ญหิตานุหิตประโยชน์เพื่อนำประเทศไทยสู่ความเจริญรุ่งเรืองทัดเทียมนานาอารยประเทศทั้งปวง ซึ่งไม่อาจนำมากล่าวได้ทั้งหมดในเวลาอันสั้นได้ ซึ่งพระองค์ทรงได้ปกครองประเทศจะเห็นได้ว่าในรัชสมัยของพระองค์ท่านมีการปฏิรูปในด้านต่างๆ จนสามารถกล่าวได้ว่าทัดเทียมกับนานาอารยประเทศ และปกครองบ้านเมืองให้เจริญรุ่งเรือง ประเทศชาติรอดพ้นจากภัยพิบัติได้ตราบเท่าถึงทุกวันนี้ นอกจากนี้ในรัชสมัยของพระองค์สยามประเทศได้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่สร้างความวัฒนาให้กับชาติเป็นจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นการไฟฟ้า การไปรษณีย์ โทรเลข โทรศัพท์ ด้วยพระราชกรณียกิจที่ยังความผาสุกให้เกิดแก่ประชาชนทเวราชทั้งปวง จึงน้อมใจแสดงความจงรักภักดี ด้วยการถวายพระราชธรรมัญญานามว่าพระปิยมหาราช หรือพระพุทธเจ้าหลวง และกำหนดให้ทุกวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมของทุกปี เป็นวันปิยมหาราช News ยี่สิบสี่ นิราชทิพย์ศรี รายงาน